ข้างในพุ่นไทยซะซา เด้อนี่เด้อเห็ดดำขาเหลืองเด้อจ้ะนี่ มันบ่ถือแดดนี่อู้ยขาใหญ่ๆเลยนี่ละเบิ่ง ว้าด น้ำปลาหมด เป็นหมูเลยนะจ้ะดำขาเหลืองเลยนี่ เห็ดแซ่บ พี่พี่ อู้ยเกือบสิเฒ่าบ่มีคนมาเห็น พี่นายาล้อน ยางสะสาเมียนบ่หนีว่าสั่นนี่แล้วบ่ เมียนนี่ นี่ดำขาเหลือง นี่ นี่ ดำขาเหลืองมาเบิ่งบ่องนี้แล้วบัดนี้เป็นหมูเลยแล้วเบิ่งพี่ เพีย เพียเพียเพียจนสิเฒ่าแล้ว เกือบสิเฒ่าแล้วไม่เห็นน่ะ พูดน่ะ
อันกินกินเห็ดปีกนกบ่
ฮะ
เห็ดเห็ดปีก
บ่ทันเคย พูดน่ะเมียนเบิดเลยเพีย เพีย เมียนเบิดเลยจ้ะพี่ วาอยู่มันมักออกน้ำปลาหมดจังสี่มันต้อง ย่างไปย่างมาพออีหลี มันจนสิเฒ่าแล้วแต่ก็ได้อยู่ ดอกยังแข็งอยู่ เห็นอีกว่าทางนั่น นี่ละพ่อนี่หมู่เดียวนี่เอาเก็บเอา แล้วบ่ได้เห็ดเพิงก็เก็บอันนี้เห็ดอันนี้เห็นแล้ว จนสิเฒ่าแล้ว เห็ดดำขาเหลือง เห็ดแซ่บอีกเห็ดหนึ่งนะจ๊ะ เออ ร้องจากแฟฟิดิ้งเกิดเล่น เห็นอีบัวทางพุ่น มันสิออกเป็นมูซ้ำนี่เหรอวะ นี่แหละคันมันออกมันก็ออกเป็นมูสี่แหละเนาะ คันมันออกเห็นเป็นมูนี่ หมูกับทอดใส่ไข่ยางเสียบเด้ จุ่มนั่นจนสิเฒ่าแล้ว ขายาวๆเออกล่องฟังนี่คือแกงดีแท้ ขายาวๆหาเห็ดผึ่งหลายจุดตาลายบ่ได้เห็ด บ่งอแล้วเห็ดผึ่ง <laughs> บ่งอแล้วมาเก็บเอาจุ่มพี่พี่
เก็บเลยจ้ะเก็บเลย
พี่มาเก็บจุ่มพี่นี่สิไทย
พี่
นี่ ผุ่นลงไปผุ่นแมนเบิด เอ้า เอาไปหมก
บ่อันเก็บให้เธอนั่นล่ะ
ไว้เก็บไปให้พี่นั่นละ
อือฮึ
นะ
พี่
นั่น
พี่เชียดแล้ว
<laughs> เห็ดเผิงบ่ได้
พี่เชียดแล้ว
นี่ อู้ยจนสิเฒ่าแล้ว
อุ้ยงามอยู่ได้อยู่กำลังตั้งว่าธรรมศาสตร์กว่านี้บ่ได้
งามอยู่ได้อยู่ อืม ดอกจังสี่เลยนี่มันนั่นเพิ่นไป ท้าพุ่นไปไปเก็บเห็นมิแต่ดอกกันนั่นเนาะเป็นจุ่มจังสี่แหละ ดอกนี่ไงเอ้า ดำขาเหลืองพุ่น
ตัดขาเลยจ้ะ จะได้บ่ต้องไปยากอยู่บ้าน ตัดไปเลย ตัดเลยตัดเลย
มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มสีงามผุดกวางนี่
อันนี้เอาไปเอาไปหมกเนาะ
หมกใส่ผักอีตู
เอาไปหมกหรือว่าเอาไปอัน ซุป
ซุป ปีนั้นหนูทอดใส่ไข่หนูเอ้ย
ตำแจ่ว เออซอสใส่ไข่กระเทียม
พี่เมืองงาม
แต่พี่ว่าหมกนี่สิคือกะหมู
หมกนี่สิแซ่บหมกก็เคยเฮ็ดกินอยู่
อือฮึ พี่เฮ็ดตั้งแต่อัน
นี่
ปนกระเจียว
ซุปก็แซ่บคือกัน
ตำแจ่ว อือซุปแม่นอยู่
อืม ว้ายพอคันเป็นเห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 ็ดเผิงจังสี่หมู่จังสี่ผุนเบิ่งในกัวใหม่ ก็สิไข่เนาะมีเงี้ยนี่มีเงี้ยนี่ยาแล้วก็สิเต็มโดงโดงคันพอ <laughs> คันพอ คันพอเห็ดเผิง เห็ดเผิงเป็นหมู่แบบนี้แล้วก็สิเต้นโดงลงเลยเหรอนี่ แล้วเหลียใจแล้วว่าพอเห็ดเผิงหวาน เกือบเถ่าเนาะ อันนี้จุ่มนี่เถ่าเลยจุ่มนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย ยังได้อยู่ อันนี้ยังได้อยู่นี่ เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ขอนสนน้ำผึ้งด้วยจ้านี่ พอแล้ว เอาแตะดอกตูมเด้ออู้ยพี่ มูนี่บานแล้ว เอาแตะดอกตูมๆจ้า มันก็ไปตัดขาออก อืมพี่ งัดเอาเลย ขอนสนน้ำผึ้ง ปาดงาม เอาแต่ดอกตุ่ม ไปแกงใส่หน่อไม้ ว้ายหักแล้วคือกรอบแท้ ดอกจังสีได้คือกันบานๆก็เสียบ เดี๋ยวแต่ผู้มัก กรอบแท้ พี่ โอ้ยกรอบๆเลยพุ่นน่ะ ขอนสนน้ำผึ้ง แกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้นี่ ขอนสนน้ำผึ้ง ดอกบานๆก็ยังแข็งอยู่ เฒ่าแล้ว อืม บ่ได้เห็ดอันนึงก็ได้เห็ดอันนึง ดอกบานๆเราก็ไม่เอา กรอบกรอบ ถือกหมอกซะแล้ว ดอกบานๆบ่เอาจ้ะ